สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้มีภารกิจอะไรครับคนสวย
โอ้ยไม่มีภารกิจอะไรหรอกค่ะมาปลูกผักเออมารดต้นน้ำ รดต้นไม้
<laughs> รดต้นน้ำกลับไปเอามาอีกไหมวันนี้
เอาลืมอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เพิ่งนึกได้เหมือนกัน พี่น้องเขาแนะนำมาว่าทำไมไม่ซื้อฟางมาอบแล้วก็รดมันจะได้ชุ่มชื่นสดสวย
ซื้อแล้วค่ะ
เอาซื้อได้ป่ะ
ซื้อแล้ว
โอเค เอาจัดไป
อยู่หลังรถไงพ่อไปยกลงมาไป
โอเค
ให้บ่าวเพชรยกพี่น้อง มาหน่อยนอนหากระรับ นอนอยู่ในรถน่ะ ยกไปไว้นู่นเด้อ อยู่ข้างนานผักกาดพุ่น แดดยามแรงพี่น้องตอนนี้สี่โมงแรงนะคะ ทิมไว้ข้างๆน้ำผักกาดนะพ่อ เออ เออไว้นั่นแหละ ไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่ทำเอง อืม
เอาพี่น้องมัน เวลารดน้ำนะมันก็จะชุ่มชื่นดีละมันจะบ่ปิวหมดบ่ลมแห้งปาน
ปิ้วปิ้วกับปกใหม่
มันอาจสิบ่ได้ซื้อไก่เอาปิดมานี่อบฟางลงนี่บ่เนาะบ่เนี่ยเนาะ บรรยากาศนี่สี่โมงกว่า เขาเจ้าบอกว่าเดี๋ยวกระท่อมมาส่งเพิ่นว่ากระหน่ำมาส่งเพิ่นว่าห้าโมงแลงสิโทรมาหา คันว่าแม่นยามมื้อแลงก็สิมื้ออื่นเช้าว่าซั่นเพิ่นว่า
อย่าไปปิดชะเด้อมือถือนะ
บ่ปิดครับ อืมมันก็สิเกิดความชุ่มชื้นอีหลีเนาะแม่เนาะ
ก็ไม่ค่อยแห้ง
อืม นี่นานนี่แหละของเพิ่น
กำลังแตกนี่เลย
กำลังแตกพี่น้อง
มันตายมันก็แตกขึ้นมาตามก้านมัน
อืมมันบ่แม่นตายแต่มันละอันเก่า ปงอันใหม่แม่พี่น้อง กำลัง
ก็จะแห้งแล้งอย่างนี้แหละ
อืม
โอ้บัตรมันติดหมดแล้วพี่น้อง
อืม คักเนาะ อากาศเพิ่น
เอาเฟืองมาใส่ให้แน่ มาใส่อันนี้ เอามา จักสิติดให้บ่เนาะ
อ้ายก็ว่ามันสิติดอยู่นะใบมันก็เขียว ทุเรียนจะเป็นจั่งใดทุเรียนเจ้า
ทุเรียนน่ะไปซื้อสิไปซื้อผ้าสแลมมาขังก่อน
ใบมันเหลืองบ่ถ้าพ่อบอกให้สังเกต ถ้าใบมันยังเขียวอยู่มันบ่เป็นหยัง ถ้าใบมันเริ่มเหลืองน่ะแสดงว่ามันสิตายเลาว่า
ตายก็ตายได้เฮ็ดจั่งใดจ้ะ
ก็ทดลองไปจนกว่ามันสิปลูกได้พู้นล่ะเนาะ
อือปลูกบ่ได้ก็บ่ปลูก
อืม คันปลูกได้คือสิดีเนาะพี่น้อง เนาะเพียกะท้ายพี่น้องมึงอย่าเบื่อเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันได้เฟี้ยงมาใส่ผักแล้วก็หดคือเก่าน่ะพี่น้อง สาวมนต์ว่าผักเพิ่นก็เพิ่นเฮ็ดเบี้ยไว้แล้วงั้นน่ะจั่งสิเอาบัดมันใหญ่ยังเอามาแตกใส่แปลงไผแปลงมันติล่ะ อ๋อ
แล้วเขาละได้ผักบุ้งเดี๋ยวไปซื้อผักบุ้งมาหว่าน
เออผักบุ้งแล้วก็ผักอันนั้นนำ
ผักบุ้งผักหอมป้อมผักซีลาว
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังไปหาเลาะซื้อ
ครับ
ผักหอมป้อมผักซีลาวผักบุ้ง
แต่ผักขาเพิ่นงามบ่เดะผักขาเพิ่นงามไวผักขานี่ติดไว อืม งามทุกต้นเลยพี่น้อง อืม เบิ่งแล้วก็สดชื่น
แบบมันใหญ่ก็ได้สิกิน
อืม
ไอ้ให้ม่อนอยู่บ่ล่ะ
ใหญ่ แม่งสิบ่ใหญ่ดินมันไงดินมันดี ว่ายังไคก็คือเป็นตาติดไวแท้เหลียวเบิ่ง
ติดไปอยู่
อืม
ต้นมะกรูดนะก็ติดแล้ว
ข้อยไปเห็นผักตำลึงทองเต็มเลย อยากเก็บเป็นหนึ่งบ่
บ่บ่อยาก
อืม ผักบวงคนบ้านเราหรือว่าผักตำลึงทอง น้องมานานอนหลับ
เราจะแวะ แวะตลาดไปอันใจกับเขาวก่อนพี่น้อง
พอกับเฝ้าอยู่ข้างรถ
หาเห็ดกับเขาวสู่พี่น้องกินก่อน
อืม จักหน่อยผักย่อมๆของน้องมนต์ คันงามมานี่ก็โห ได้อยู่ได้กินญ้อนเด้เนาะล่ะเนาะ
ไปซื้อต้นมะม่วงมาปลูกอีก
อยากเห็นตอนมันงามเด้ของน้องมนต์ คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลายแปลงเติบ
ซื้อเครื่องตัดหญ้าไว้อันหนึ่งเด้อ
อืม
ไปตัดหญ้า
ตัดเล่นไปนำคุมื้อออกกำลังกาย
โอ้ยมันตัดเป็นได
อืม เพราะว่าคันปล่อยมันขึ้นพืบเดียวเดี๋ยวมันก็หลายเติบคือกันเด้อ
แต่ต้องเอาเครื่องน้อยๆเครื่องที่มันเสียงบ่ดังปานใด
อืม ตัดไปคุมื้อ ถ้าปล่อยขึ้นเที่ยเดียวมันใหญ่เติบเด้อนี่เจ้าสิ
โอ้หน้าฝนมันขึ้นไว
อืม ว่าจั่งไคมันพี่น้อง
มีแต่จอบาดาลนะพี่น้อง เก็บเงินก่อนสักพักก่อน จอบาดาลหาหมื่นหาพุ่นนะ
อืมแพงดีนะ
ห้าหมื่นกว่าบาทมันแพง แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้า
มันยังไข่จะติดไว้เนาะพี่น้องเนาะ พอเวทดวงมันเป็น
น้ำประปานี่เบิ่งแล้วใส่บ่พอดอก มันไหลคอยมันบ่แห้งคือบ้านเก่า
อืม อยู่หม้องเราเช่าบ้านนี่ไหลแห้ง
อืม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งต้นหอมเพิ่นก่อน โอ้มันบ่ต้นม่วงก่อน อืมต้นม่วงมันก็มาพ่วนให้มันเปื่อยรดน้ำมันเข้า
ต้นม่วงมันปลูกง่ายอยู่แล้ว
ต้นมะม่วงบ่เอาเฟียงมาใส่ติแม่
บ่ใส่ไม่เห็บอย่าง
อืม
หมดไปนี่
อืม แต่ทางนี้สิแก้งกว่าทางพุ่น ทางพุ่นก็เป็นสวนมัน
เลี้ยงหน้าน้อยก็คงใช้มืออื่นเศร้าพุ่นล่ะ
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นหอมน้องมนต์ ต้นหอมเพิ่น งามเลยพี่น้องเอ้ย อืม งามแล้ว ดอกดาวเรืองก็งาม ต้นมะฮุ่งสองต้นนั้นก็ติดแล้ว อืมดอกดาวเรืองเพิ่น ยังลงไปก็เบิ่งอันนั้นเด้อพี่น้อง อันกระท่อมมันคือสิบ่มาดอกมั้งนี่ค่ำแล้ว สิมื้อเช้าล่ะพี่น้อง สาวมนต์ว่าจะมาตั้ง พี่แล้วตั้งทางพี่แล้วพี่เพื่อว่าสิได้อัน อัน <laughs> เพื่อสิได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องกินนี่ล่ะ เอาฟืนเอาเตามาแกงหน่อไม้เฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินนี่คือสิคัก เอามาตั้งเทิงผีเลย ยามเว้นเราก็มานอนเล่น
อะไร
แล้วก็สิหาผ้าสแลมดำมาใส่
พูดเทียงนาตั้งอยู่บนได้บอกกอกน้ำ
เอามันคือสิ ไอ้ว่า
ตั้งอยู่กอกน้ำพูดเทียงนาน่ะ
ตีกันแม่นมาตรงนี้สิว่าคักกว่าหยังติ
เออมันตั้งเพียงอยู่มันไกลกอก
เอากระจายอย่างเอาไอ้คิดว่ามันมุมดี
วันนี้ก็เทียงห้องน้ำเนี่ยค่ะ
เออกันตรงนี้เออเอาแล้วแต่
ตั้งอยู่กอกน้ำพูด
เดี๋ยวเด้อหนึ่งสองสาม ไปพี่น้องมาเบิ่งลูกพี่น้อง เบิ่งน้องม่อนหดต้นหอม ว่าขั้นใดคักเพิ่นว่า มารดต้นหอมกัน มันก็สิชุ่มชื่นดีอีหลีบ่แม่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดก็สิแม่นความเพิ่นล่ะเนาะพี่น้อง เอ้ย เป็นการบังแดดบังหยังให้มันพร้อม พูดนั่นป้านั่นเพิ่นก็รดของเพิ่นคือกันพู้นไกลๆเสียงแดงเห็นบ่
แล้วก็ปลูกผัก
ปลูกผักคือกันนะเขาเจ้าปลูกกินเองหมดนะเขาเจ้าหดผักช่วงหน้านี่นะหดผักยามแลง ยังไงก็เบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องผักย่อมน้อยๆเฮานี่ล่ะบ่าวเพชรก็ดีผู้ไทย
บ่น้อยเด้อค่ะจะหน่อยขยายเอานี่เต็มเบิดเลยนี่
เออ
มื้ออื่นจะไปซื้อผักซีผักหอมป้อมมาหว่าน
บ่าวเพชรก็
หว่านทางนั้น
ถ่ายพี่น้องเบิ่งคู่มือก็เบิ่งให้แหน่เด้อครับ
หว่านตัวนั้น
อืม
ผักซีผักหอมป้อมผักบุ้งขนาดนั้น เอาช่วงที่มันใกล้น้ำที่สุด <laughs>
โอเคเดี๋ยวบ่เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเพชรสิไปถ่ายต้นทุเรียนพี่น้องเบิ่งก่อนมาพี่น้องมาเบิ่งต้นทุเรียนเพิ่นบัดนี้ครับ
หิว
ทุเรียนเพิ่นหดไปก่อนหมู่แล้ว อึ๊บ นี่ แต่พ่อบอกว่าให้สังเกตเบิ่งใบมัน คันใบมันเหลืองยามใดแสดงว่ามันสิตายตอนนี้ก็ยังงามอยู่พี่น้อง มีอีกต้นหนึ่ง อึ๊บโอ้ย ต้นนี้ก็งาม โอเค เอามาละพี่ละน้องสั้นละ มาเพียกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอยู่นี่แหละ <laughs> เพื่ออย่างเพื่อว่าอันนี้สุดท้ายก็รับหนึ่งถึงสามพี่น้อง <laughs> อันเดียวกันหลงกด พี่น้องก็ได้ยินว่าหนึ่งสองสาม สำหรับคลิปนี้ไว้ทำนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ไอ้พ่อไม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ยิ้มงามๆกันนะ อืมอยากเห็นยิ้มงามๆ <laughs>